มากมายที่ไร้ซึ่งคำตอบ
ปีที่ปีแรก
เหล่าวีรชนเอ๋ย ท่านอยู่แห่งหนใด เมืองปราการแห่งนี้จะถึงจุดสิ้นสุดแล้วหรือไม่ เหตุใดเล่าจึงทอดทิ้งเราไว้เพียงลำพัง กาลเวลาผ่านมานานแสนนาน เหล่าปีศาจร้ายที่ช่วงชิงแสงสว่างของเมืองปราการแห่งนี้ไป ได้มาก่อความโกลาหล
นี่เป็นเป็นอีกหนึ่งชุดนะคะ
ช่วงเวลาที่ยากลำบาก
ชุดที่สาม
ความหวังของผู้คนภายในเมืองปราการก็ใกล้จะดับมอดลง จนเมื่อช่วงเวลาแห่งคำทำนายได้มาถึง
ตัวเล็กมากเลย
เจ้าผู้ที่จะร่วมเดินทางตัวตนของวีรชนถึง
นี่ตัวคนเล็กเลย
และคืนให้
ตัวฉี่ฉี่ได้อะ
จากช่วงเวลาที่ไร้ซึ่งแสงแห่งความหวังเจ้าพร้อมหรือยังที่จะร่วมเดินไปในเส้นทางแห่งการปกป้องแผ่นดินของเรา
นิดเดียวเอง
ด้วยจิตแห่งวีรชนที่ไร้ซึ่งแสง บัดนี้ข้าจะขอเป็นตัวแทนดวงจิตวิญญาณที่เคยหายไปให้กลับมาอีกครั้ง หากไร้ซึ่งแสงข้าจะเป็นแสง หากไร้ซึ่งความหวังข้าก็จะจุดประกายขึ้นมาอีกครั้งข้าจะเป็นดั่งเพลิงที่ไม่วันมอดไหม้และจะลุกโชนเพื่อแผดเผาเงาทมิฬตลอดไป
ใช่ มันตัดมันตัดพร้อมสลับมาด้วยปีก่อนเออ
มาร่วมเป็นสักขีพยานกับเหล่าวีรชนที่จะกอบกู้แสงสว่างที่หายไป
เฮียแล้วนะติดไฟที่มือ ไม่ใช่มือปีก ปีกต้องปีก แต่ผมดำนี่ยอดฮิตจริงเลยทุกคน ของชุดนี้ทุกคนที่มีหูดำเออทำไมวะไม่รู้
Hero Just Human วีรชนลำดับที่หนึ่ง Hero Just Human เดกุ และนี่คือเรื่องราวของผมก่อนที่จะเป็นสุดยอดฮีโร่มิโดริยะอิซุกุ จากเด็กหนุ่มผู้ไร้ซึ่งอัตลักษณ์สู่ผู้กอบกู้ทั้งญี่ปุ่นเอาไว้ ด้วยพลังอำนาจของ One for All โดยการออกแบบได้แบบชุดมาจากภาพมังงะ Time Skip ในตอนจบ รวมกับการดัดแปลงเล็กน้อยตามความเหมาะสม ประโยค Hero Just Human สามารถตีความได้สองความหมาย ทั้งฮีโร่ก็คือมนุษย์ธรรมดา และมนุษย์ธรรมดาเองก็เป็นฮีโร่ได้เช่นกัน มามุ่งสู่เส้นทางของฮีโร่กันเถอะ เพื่อรัสอัลตร้า
ไม่ทำสวยอยู่ อะไรนะ ไม่ได้มา
วีรชนลำดับที่สอง อิเจเนียม
ผู้มุ่งมั่น
ในระบบและความถูกต้อง สืบทอดจากพลังจากตระกูลวีรบุรุษเกราะสีขาวสูงสุด ลักษณะแห่งความยุติธรรมที่จะไม่มีวันหยุดนิ่ง เขาอุทิศตนเพื่อปกป้องผู้คน มุ่งมั่นบนเส้นทางแห่งฮีโร่ เมื่อเสียงเครื่องยนต์คำราม มันไม่ใช่พลังขับเคลื่อน แต่คือสัญลักษณ์แห่งหัวใจวีรบุรุษ เพราะฮีโร่ที่แท้จริงจะไม่มีวันหยุดเดินหน้า
Sun Eater วีรชนลำดับที่สาม Sun Eater วีรชนผู้รังสรรค์แห่ง The Big Three Hero แรงบันดาลใจจาก Sun Eater ฮีโร่ผู้มีความลึกลับ พร้อมจะสร้างสรรค์ความสามารถให้มีความหลากหลาย ชุดนี้สะท้อนถึงความลึกลับ สงบ
อันนี้เป็นทีมชุด My Hero
สีผ้าจะเป็นสีขาว เปรียบดังความสงบเงียบงันของฮีโร่ที่สวมใส่
ผลงานของเด็กๆคณะ ICT ปีหนึ่งนะคะ
ผสานกรอบสีทองเข้มที่แสดงถึงความลึกลับ
น่ารักมาก
พร้อมลวดลายสีทองบนผ้า
ฝีมือการออกแบบของเด็กๆ แล้วก็
แม้ว่าเขาจะมีความสามารถที่น่าทึ่ง
การเดินแฟชั่นก็ของเด็ก
แต่ตัวของเขาเองก็มักจะต่อสู้กับความไม่มั่นใจและความวิตกกังวลของตัวเอง
ปีหนึ่ง
แต่ถึงอย่างนั้นอุดมการณ์ของเขาก็ปรากฏออกมาอย่างชัดเจน ฉันไม่ค่อยเก่งในการจัดการกับผู้คน
เด็กแต่ละคนมีความคิดสร้างสรรค์มากเลยค่ะ
แต่ฉันก็ไม่ได้เก่งมากในการให้กำลังใจพวกเขาเช่นกัน
แล้วกูแม่งก็สับสนระหว่างอี ก่อนหน้ามันจิ้มจิ้มคนนี้มาไว้ไง แล้วหลังๆอะพลังมันโอพีมันก็จะรับมาด้วย โตขึ้นว่าไง โดนโดน buff โดน buff มันยังเล่นกันอยู่ ไม่ค่อยได้เล่นละ
วีรชนลำดับที่สี่ มิเทีย เด็กสาวน้อยเครื่องทำมินจากเรื่อง Brand New Animal เธอเคยออกเดินทางไปยังเมืองของเหล่าสัตว์ เพื่อค้นหาความจริงและที่ยืนของตนเอง และที่นั่นทำให้เธอได้เรียนรู้ว่าการเป็นฮีโร่ไม่ใช่แค่เรื่องพลังพิเศษ แต่คือการลุกขึ้นสู้เพื่อสิ่งที่ถูกต้อง ไม่ว่าจะผู้ใดหรือเผ่าพันธุ์ไหน เราทุกคนต่างมีค่าและสิทธิ์ที่จะมีชีวิตอย่างภาคภูมิ ระวังหางของเธอให้ดี เมื่อใดที่เงาทมิฬปรากฏตัว พลังหาง